ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้อง lab นะคะ lab center ของ Mark Bio Technology นะคะ วันนี้นะตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นเทรนด์ฮิตมากๆ เพราะต้องบอกว่าอะไร อากาศเมืองไทย แสงแดดเมืองไทยคือร้อนมากๆ นอกจากครีมกันแดดที่เราจะต้องมีการทาแล้วนะคะ มีอีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งเป็น item นะคะ หรือที่เรียกว่าวิตามิน drip ผิว นั่นก็คือตัว Red Orange Complex นะคะ จากอิตาลีนะคะ จาก Bionab ซึ่งนะคะทาง Mark Bio เนี่ย ได้รับรางวัลที่เป็นผู้ใช้เยอะใช้จริง เยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ รางวัลที่ได้ก็คือ The Best Excellent Performance Award นะคะ ของ คิว หนึ่ง นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้เลยค่ะ ปีล่าสุด ต้องบอกเลย Red Orange Complex เนี่ยมีแบบประโยชน์มากมายเลยจริงๆ เห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนื้อนะคะจะเป็นสีแดงนะคะ Natural Ingredient เลยนะคะ แล้วโดสในการรับประทานเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะคะ มิลลิกรัม per day ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นตัวจะเป็นตัว high dose นะคะ การรับประทานนะคะก็คือ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ per day นะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่มีความเข้มข้นสูงมาก เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าตัวนี้ช่วยอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะต้องบอกว่าอันนี้คือสีที่เป็น natural ingredient เลย เราก็สามารถเอาไปทำในเรื่องของหลาย ๆ รูปแบบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแคปซูลนะคะ double capsule นะคะ เจลลี่นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นชงดื่มนะคะ ผสมกับกลุ่มของคอลลาเจน ตัวนี้เนี่ยทำงานกับคอลลาเจนนะคะ ในกลุ่มของ พี โอ จี Proline Hydroxyproline แล้วก็ไกลซีน จะไปช่วยในเรื่องของโครงสร้างของผิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลด hyperpigmentation จะมีความกลิ่นนะจะมีความเป็นส้มนิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าปลูกที่ซิซิลีนะคะ อิตาลีนะคะ ที่มาที่ไปของตัวนี้ก็คือพื้นที่สมบูรณ์มากๆ การปลูกต้องเรียกได้เลยว่าเป็นการปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่นั่นเนี่ยภูเขาไฟยังไม่ระเบิด แล้วก็จะมีในส่วนของลาวาเนี่ยไหลมาตลอดเวลา ดังนั้นจะได้ในเรื่องของความสมบูรณ์ของแร่ธาตุเยอะมากๆเลย และการที่ส้มเนี่ยเปลี่ยนสีเนี่ยเป็นเพราะว่าการแตกต่างกันของอุณหภูมิ เยอะมากเลยค่ะ ระหว่างตอนกลางคืนและก็ตอนเช้านะคะ ดังนั้นส้มเลยมีการเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยค่ะ คือต้องบอกว่าเรานะคะไปเห็นกับตาไปสัมผัสถึงพื้นที่ แล้วเราก็มีการคุยกับทางด็อกเตอร์นะคะวิเซนโซนะคะแล้วก็ทีมของดรวิเซนโซในการพัฒนาแล้วก็วิจัยตัวนี้ ซึ่งต้องบอกว่างานวิจัยแน่นมากๆนะคะ ในเรื่องของผิวนะคะ เท่านั้นไม่พอเราบอกได้เลยว่าตัวนี้เหมือนเป็นการกินกันแดด และที่สำคัญนะคะ มีงานวิจัยนะคะ ล่าสุดที่เป็น Global Clinical Study บอกว่าที่การทานตัว Red Orange Complex หรือว่าส้มสีเลือดเนี่ยสองวันนะคะ จะช่วยลดอาการผื่นแพ้หรือการอักเสบของผิว พูดได้ง่ายๆ คือลดการเกิด anti inflammation ลดการอักเสบของร่างกาย แล้วก็ลดการอักเสบของผิวได้ ตามงานวิจัยนะคะ เรามีการทานต่อเนื่องนะคะ วันละ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม เป็นระยะเวลา สอง เดือน จะสามารถช่วยในเรื่องของ hyperpigmentation ได้ ช่วยลดในการเกิดฝ้ากระ แล้วก็จุดด่างดำนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องทากันแดดด้วยนะคะ ตัวนี้เลย ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ งานวิจัยแน่นจริงๆ แล้วก็ลูกค้าเรานะคะ หลายๆท่านเลยเจ้าของแบรนด์นะคะ ที่มีการทำวิตามินดริปผิวจาก Red Orange Complex จากทาง Mark Bio นะคะ มีการขายสู่ตลาดแล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะ ยังไงนะคะ เจ้าของแบรนด์ทุกท่านนะคะ ต้องการทำสูตรหรือว่าพัฒนาสูตรต่างๆ โดยมีการผสม Red Orange Complex ซึ่งเป็นวิตามินดริปผิวตัวนี้เข้าไป ปรึกษาที่ Mark Bio ได้ตลอดเลยค่ะ คิดสูตรไม่ออกบอก Mark Bio นะคะ เราจัดให้จึ้งทำถึงจัดเต็มให้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ